อาหารแผนสูง
มากินอาหารชั้นสูง
สันสูงเท่าไรนี่
นี่จัด
แป้งกินแป้ง
โอ้ย
กินแม่แป้ง
จัดเอาแบบนี้เลยครับแบบนี้เลย
กินพ่อแป้งตัวนั้นตัวนั้นพ่อ
เด็ดเด็ด
อืมคำโตๆบักพริก
แป้ง
คำโตๆพริกเป็นหน่วย
ลูกโดดลูกโดด
เออ
จัดไป
อืมมัม
นี่นะครับ
จะมีเสียงมาใจได้ปะ
มัม
อื
เอ๊ะมันคือพวงสร้างมาได้เด้อเนาะ
ม
อือหือ
เอาเบิ่ง
อร่อยมากเลยยกโป้นี่ยกโป้เนี่ยยกโป้โซ่ปีเนี่ย
สิได้แล่นอ้อมเขื่อนบ่เผ็ดเด้อ
อร่อยมากเลย
หาเส้นต่อนะครับ
เป็นไงครับรสชาติ
โอ้โห
อร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยมากเลย
อาหารสั้นสูงครับ
อ้าว
ปีละเทือ
เสิร์ฟน้
เรือเรือหากินยากเลย
มีนัวมีเข้ม
โอ้สุดยอด
ำยายังไง
ผู้ใดอยากก็มาได้อยู่ไสครับ
หาดแสนต่อค่ะ
หาแสนต่อครับหาแสนต่อ
มีสถานที่ท่องเที่ยว
อยู่หาดด้วยค่ะ
บ้านโป่งในดำเทศบาลตำบลช่องมิก
โอ้
สุดยอด
มาได้กินโลดแม่นบ่ครับนี่
มาได้กินโลด
มาเลยครับ
จะไปแง่ตา
สิไปแหย่ท่า อืมแซ่บๆนะครับ
ว่าได้แง่ดอกเด้อ
แซ่บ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 พี่น้อง
พู้นน่ะ
ไป
แซ่บ
ช่องเมกซิตี้ ไปหาแง่ไข่มุดแดง
จะพูดคักๆจัดมาถือเวียนพอดีเนาะ
เอา
เอาไว้มือสุดท้ายเลยอย่าจะเอา
ไปช่องเมกซิตี้ ไปหาแง่ไข่หมูโป่งมุดแดง
น้อยหมูปวงหมูเป่ง
ไม่เป่งไม่เป่งไม่เป่ง
อืม
ไม่โป่ง
มีฮอดแม่โป้งแม่เป้งวะเนี่ยเอ้า
นี่ไงโป่งไม่ไงโป่งวะสัน
ไม่แง่ไม่โป่ง ไม่แง่ไม่โป่ง
นี่แหละครับความม่วนความซื่นบ้านเรานะครับ อีสานบ้านเราครับผู้ใดมาก็แวะได้นะครับ อยู่หาดแสนต่อนะครับ หาดแสนต่อ
หาแทนต่อหาแทนต่อ
หาดแสนต่อนะครับ
เดี๋ยวจะไปซีสะเกตนะ
หาเส้นต่อ
อย่าออกตั้งศรีสะเกษได้เด้อลูกล่ะ
ออกแต่ศรีสะเกษหลายบ่
หาเส้นต่อ
มาพ่อมามากินเป้ง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
มันนี่มันถือจู้ไม่ยิ่ง
ดูผู้หญิงวะนี่
จู้ผู้